ไอ้เบนเอ้ยเอ็งจัดชุดไหว้ให้อาม่าหน่อย
อาม่าจะเอาอะไรบ้างครับ
เอ็งดูสิ
โอ้โหเยอะอย่างนี้เลยอาม่าจะไปซื้อหมดนี่ได้ไงอะไม่ไหวหรอก
เอ็งจะเอาอ่างเปาไหมล่ะให้เวลาสัก10 นาที
ให้ซื้อของ10 อย่าง10 นาที
ไม่ทันก็อ่างเปาเองก็ไม่ต้องเอา
นะ คุยแล้ว10 นาทีซื้อของ10 อย่างเอาก็เอา
โอ้โห ราคาโคตรถูกเลย พี่ครับ เอานี่แหละ เอาไก่ตัวนี้แหละ โอ้โห นี่เป็ดไหว้เจ้าตัวเนี้ยแหวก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 มึงตายยังวะเนี่ย โอ้ ส้ม เออ ก็ส้มมาเดี๋ยวกูจะตกใจทำไมอะ โอ้ เฟื่องฟูร่ำรวย ปีนี้กูไม่ต้องทำงานกันแล้วล่ะ
หมูคือความมั่งคั่ง ไก่คือความเจริญก้าวหน้า เป็ดคือสิ่งบริสุทธิ์ สามอย่างนี้เขาเรียกซาแซ ตับคือมีอำนาจบารมี ปลามีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ พอครบห้าอย่างเขาเรียกงูแซ ซาลาเปาคือความห่อโชคห่อเงินห่อทองขนมถ้วยฟูคือเฟื่องฟูงอกงามส้มคือมงคลโชคดี กล้วยคือมีลูกหลานสืบสกุล องุ่นคืออายุยืนยาว
อาม่าเป็นไงหาได้ครบแล้ว10 อย่างเนี่ย
ก็เก่งมาก
โหทันเวลาพอดีเจ๋งไหม
เจ๋ง
บอกอาม่าเลยว่าซิงเจียยุยซินนี่พอดชาย
หรือเก่งอย่างนี้หรือเอามาจากใครมา
เอาจากใครมาเก่งแบบนี้เบ้นได้ป้ากับแม่มาครับอาม่า
อ๋ออย่างนี้ก็หรือก็ไม่ต้องเอาอ่างเปาทีนะ
โอ้โหน้อยใจก็ได้อาม่ามาไง
อย่างนี้ก็ดีมากสิเราก็ไปเอาอ่างเปาเลย
โอ้โหสุดยอดเลยอาม่า
ตรุษจีนนี้ยิ่งชอบยิ่งเฮงลุ้นทุกวันแจกทุกสัปดาห์มูลค่ารวมกว่า2 ล้านบาทตลอด25 วันที่บิ๊กซี
ตรุษจีนนี้คุณสามารถจัดชุดไหว้แบบเดียวกับอาม่าได้ที่เดียวครบที่บิ๊กซี
ซิงเซียอยู่อีซิงนี่วักชัยไข่ และก็มาขอให้มาเดินห้างบิ๊กซีนะ